ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam นะคะ เหมยเองค่ะ วันนี้ก็เอ่อเป็นอีกวันหนึ่งที่ ฝนตกหนักด้วยนะคะ ก็เหนื่อยมากวันนี้ไปเอาของมาขายนะคะสำหรับเสื้อผ้าสาวอวบนะคะ ก็ไปดูกันได้ที่เฟซบุ๊กนะคะ meily Shop เนาะ เอ่อวันนี้ก็อารมณ์ดีฝนพรำๆร้องเพลงเล่นกันดีกว่าเนาะ เพลงอะไรดีล่ะ เพลงนี้ดีกว่าสำหรับคนที่คิดถึงใครบางคนที่อยู่ไกลกันนะคะ คิดถึงคิดถึงคิดถึง อยากดึงเธอเข้ามากอด น้องขอมาหอมสักฟอด แต่ฟ้าพาเราห่างไกล กี่วันกี่เดือนกี่ปี จะรอตรงนี้เรื่อยไป เมื่อใจในรักฉันได้ เมื่อใจตัวเธอ เช่น กัน ก็ เดี๋ยวไว้คลิปหน้ามาร้องเพลงกันใหม่วันนี้ก็ชิลๆก่อนนะคะ ขอให้มีความสุขในวันฝนตกค่ะ บ๊ายบาย